โอเคนะครับผมการ cast เกมเกมใหม่ครับ นะครับคลิปที่แล้วนะแม่งเราเราก็มาถึงเจอป่าใหญ่ ป่าอันกว้างใหญ่นะครับ ป่าอันกว้างใหญ่ต้นไม้ที่ร่มเย็น จะเริ่มสร้างบ้านนะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมดไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โห งูเหลือมสองพันปีแล้วนะครับ โหมันจะกัดวะ เฮีย โอ้โห โอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยไอ้เฮียไอ้ โอ้ยขนลุกว่ะ เฮียโหขนแขน stand up ตอนนี้ ขนแขนเริ่ม stand up แล้วตอนนี้ตอนนี้ เฮ้ยชิบหาย ไปดีกว่า นะ ปล่อยมันไว้ เชี่ย โอ้ย หลอน เอ๊ะ โอเค โอเคตอนนี้เราเจอที่ซุกหัวนอนแล้วนะครับ เราจะซุกหัวนอนตรงนี้ก่อน คุณน่าจะแปลกใจนะว่ามาทำเหี้ยตรงนี้นะครับ มันเป็นแผน เราต้องปิดตรงนี้ก่อน โอ้ยแหลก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  โอ้ โอเค ครับ ไปตัดเฟิร์นไอ้เอากล่องครับวางดิเออ เรื่องโง่ฉลาดนักมึงอะ เชี่ยผิด เอ้า เฮ้ยทำผิดอีกอะ แม่ง นะฮะได้เรื่องตลอดเลย มานี่สัตว์ โอเค ที่น่าจะเป็นแหล่งทำกินที่ดีนะครับ เหมาะการ เหมาะการ ทำสวน หรือไม่ก็ปลูกปลูกปลาเอ้ยเพาะปลาปลูกปลา เฮ้ยสิ่งที่อะไรวะ ชิบหายแล้วไม่ได้การแล้ว แต่เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหี้ยไม่รู้ นะครับ ต้องรีบแล้วครับ นั่นก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงเหี้ยเนี่ย ทำประตูก่อน โหเสียววาบเลย ประตูประตู เชี่ย นั่นไง สิ่งเอ้ยรีบทำก่อน ไฟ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 อืม ไม้กบก่อน ครับ มันนี่ทาน โอเค นี่เราก็มีที่หัวนอนแล้วนะครับ โอ้ ขุดถ่านต่อดีกว่า โอเค น่าได้ยินเสียงเฮี้ยไม่รู้อ่ะนิดนึง ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ ไหนก็ เสียงเฮี้ยเนี่ยโอ้ เดี๋ยวใหญ่กูขึ้นไอสัตว์ขึ้นแล้วกูลงไม่ได้นะเฮี้ยไม่มีบันได เฮี้ยโคตรร้อนอ่ะ รีบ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 เลยเร็ว เสียงอะไรวะ อย่าบอกมีตัวเฮี้ยตกมาจากข้างบนอ่ะกูหลอนนะคนนั้น นั่นตัวอะไรวะอ๋อนึกว่าตัวเฮี้ยเลย น้ำใสสะอาดปราศจากมลพิษนะ โอเค เสียงอะไรวะหลอนที่หาย ให้รู้เสียงกูวะ เฮ้ยไม่น่าใช่ ครับ จะมาเข้าบ้านหรือเข้าที่ที่ที่ทำกินของเรา วางนี่มัน ทำบันไดดีกว่าบันได โอเค แล้วกูจะเอามาบันไดเอามาเยอะทำเพี้ยเนี่ย อีโอ้โหทำเครื่องมือก่อนดีกว่านะอย่างแรก เครื่องมือเอาไว้สู้รบปรบมือกับพวก พูดผีปีศาจซาตานข้างนอกนะครับ ไม้มันชอบเหลือมาทำดาบ เฮ้ย นี่สัตว์เอ้ยโอเคในที่สุดก็ได้ประมาณนี้แล้วเราจะไปทำ เฮ้ยอย่าบอกเริ่มมืดอะ ไม่นะ ไม่นะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วนะข้างในโอ้โห ซี พี ยู ผมกากมาก ข้างนอกเริ่มมืดแล้วนะครับ เราจะทำไงดีครับตอนนี้ ข้างนอกเริ่มมืดแล้วยัดโด โอ้ ปักไฟก่อนนะครับมันมืด แต่ตอนนี้ข้างนอกมันเริ่มมืดแล้วนะท้องฟ้ามืดครึ้มยามเช้าเริ่ม จะบ่ายแล้ว โอเค โหมันเสียวว่ะ โอ้ ง่ายพอนะครับ แต่มันจะชิบหายตายหากันหมด โอเค เราขอ ขออะไรขอตังค์เฮ้ยไม่ใช่ โอม โอเค นั่นเอเดอร์แมนวะ โอ้ มืดแท้เหลา ตอนคืนทำอะไรดีวะ คิดก่อนตอนคืนทำอะไรดี นะครับรู้สึกว่าตอนคืนจะไม่มีไม่ค่อยมีที่อะไรทำดี ทำอะไรดีวะตอนคืน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟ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  ขาดไปได้ ออกแบกนอกไม่ปลอดภัยแน่นอนนะตอนนี้ เอาไงดีวะตอนคืน ไงดี เฮ้ย อ๋อเต่าเฮ้ยเต่าไม่ได้เก็บของ เต่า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  นี่นะ เย่มานี่ รีบโกยครับ โอเค แล้วเต่าจะมีที่เก็บเก็บของให้นะครับ แม่โหกูนี่ฉลาดว่ะ หินบ้านี่แม่งก็มา โอเคนะครับโอ้โหไม่รู้เราจะฉลาดขนาดนี้นะครับโอ้โหไอน์สไตน์เรียกพี่ แบ่งไม้อันนี้เก็บไว้ เฮ้ยแบ่งไม้มาครึ่งหนึ่ง โอเค ไอ้ดินเอามาดีกว่า นี่เก็บไป อันนี้เก็บเถอะ เอาเข้าไปเลย บันไดทำเพี้ยไม่รู้เฮ้ย โอ้ตกใจเสียงนี่ ครับ ผมจะกอไปตอนเช้าด้วย โอเคนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะ เอ้า ฝนเสร็จตกอีก งั้นผมขอปรับให้ฝนไม่ตกก่อน โอเค แล้วเต่าที่ว่าเมื่อกี้มันก็หาย ไปไหนแล้วไม่รู้ เราปล่อยมันไปดีกว่า เดี๋ยวมา จี้ที่นี่ต่อเสียวมีตัวเหี้ยตกข้างบนจริงเลยวะ มีชิบหายเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยหยิบผิดไม่ตัด โอเค ไปแหล่งทำกินแล้วก่อนแหล่งทำกิน เฮ้ยน่ารักอ่ะ ขอสามคำ น่ารักอ่ะโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเต่ากัดด้วยวะเต่ากัดได้ เฮ้ยเต่ามันกัดวะ อะไร อะไร นี่ ยังไงวะ ยังไงยังไงยังไง ไม้มันก็เยอะเหลือเกิน เออตัดต้นไม้โอ้โหลืมเลย นะครับ โอเค โอ้ ตัดเร็วมากนะครับ นะการตัดต้นไม้เราต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อนกับการตัดต้นไม้มากนะ ช้าๆได้พาเล่มงานนะจำไว้นะ โอเค นี่เราก็จะออกไปทะเลทรายดีกว่า ต้นไม้ทำเหี้ยเนี่ย โอเค เอานี้ด้วยกระบองเพชร มันเพชรยังไงวะเนี่ยเห็นเป็นสีเงี้ยนะครับ นี่กูโง่หรือเกมผิดวะเนี่ย เมื่อกี้เห็นถ่านอยู่แวบๆ ไหนว่าถ่าน แวบๆอ๋อ เฮ้ยเราค่อยมาขุดใหม่นะเราจะไป โลกกว้าง ดีกว่านะครับ โอ้ นี่เหรอวะโรคโอ้โหเจองู งูเขียวหางไหมหรือเปล่าแวะ เราอยากไปเข้าใกล้มัน เฮ้ย โอ้กลัวคนเหรอนายอ่ะ ตามตามครับ เฮ้ย ดับแล้ววะ บอลหิมะ อ๋อไม่ใช่บอลหิมะอะไรวะเนี่ย เอ้า มันคือ เฮ้ยมันอะไรวะ อีลอยได้เว้ยเฮ้ยลอยได้ เฮ้ยลอยได้เฮ้ย โอ้ คิดว่าข้างหน้านั้นเออ เป็นทานน้ำแข็ง โอ้ทาน จะเป็นทานน้ำแข็งนะครับแล้วตรงนี้มันก็ลอยได้นะไม่รู้มันเป็นอะไรถึงลอยได้ อวตารแล้วป่ะนะอวตารหรือเปล่า ลอยได้ครับ โอเค เฮ้ยทางนี้มันคุ้นว่ะ งู ทางนี้เหมือนเราเคยมาแล้วเออทางนี้เราเคยมาตอนที่ตอนที่เอ้ยตัวเหี้ยวะ อ๋อโลมา เฮ้ยทางนี้เราเคยมานะจำได้ตอนที่เราหนีไอ้พวกตัวเหี้ยนมาแล้วก็ข้ามน้ำมาแล้วเราก็มากระโดดนี้แล้วเราก็ไปไหนตอนมีอะไร นะครับโอเคไอ้ตรงนั้นมีอะไรปะเฮ้ย พืชพันธุ์สันฐานอู้อู้ไอ้โตเออโอ้ ไม่ได้ต้องเก็บไว้ นกกระจอกเทศเจ็ดโด ขาดไม่ได้นะครับ โอ้เยอะเยอะเยอะ ถ้าเกิดเป็นเติร์ฟนี่โอ้ยโชคดีแต่หา โห เราต้องไปเอาตรงพืชนะพืชพันธุ์สันฐานอีก เดี๋ยวรอแม่งขุดให้เสร็จก่อนเราค่อยไปเอากัน นะครับ ครับ เวลาไปขโมยแล้ว เฮ้ยตอนนี้เราก็หิวแล้วดิ ยังไม่มีที่อะไรกินเลยวะเออพืชยังไง โห ถูกตัวเฮียทำเนี่ย ในน้ำจะมีตัวเฮียอะไรวะ เดี๋ยวเรารีบวิ่งผ่านไปนะครับ เป็นพาดอนไม่ ไม่ใช่ โอเคลงมาก็ปล่อยมันไป อือหือ เฮ้ยหนูนี่ว่ะ โห หนูเต็มเลย โอ้ย เฮ้ยอ้ายหนู โอ้ยเดี๋ยว โลกไมค์คราฟอย่างแท้จริง ขอแล้วกันหนู เดี๋ยวน้าจะไปปลูกพืช นะจ๊ะ ใครมาสร้างอะไรไม่รู้ไม่รู้ กอบเกยผลประโยชน์ไว้ แล้วก็ปลูกใหม่ให้มัน โอเค เหี้ยตกไอ้สัตว์ตดไอ้ตดไอ้ตกเออ อืมอืมปลูกใหม่ให้มันนะเอาหมดแล้วโอเครอแม่งโตแค่นี้จบ ระหว่างที่เราจะเราจะเดินผจญภัยในป่าหิมพานต์ตำนานแดนพิศวงไปต่อนะ ครับ เนี่ย เสียงซอมบี้ มันอยู่ไหนวะซอมบี้ตัวนี้ใครระเบิดเอ้ยตัวที่อะไรวะ แมงมุม อืม อืมใครระเบิดที่อะไรวะเนี่ย เสียงใครวะ เดี๋ยวเราจะไป ตรงนี้ดีกว่า โอ้โห นั่นเป็นบ้านเก่าของผมแล้วกลับบ้านดีกว่าใช้เวลากลับบ้านแล้ว นั่นใครวะ เฮ้ย ฮีโร่บายวะ นะครับดูจากลักษณะแล้วไม่น่าจะใช่ฮีโร่บายนะมันเป็นคุณลุงวัยกลางคนที่อยู่บ้านหมู่บ้าน เจอแม่น้ำขอซดน้ำให้หายเหนื่อยสักสองสามอึก แม่น้ำนี้มันมีปลาปีปีรันย่า สาม ทรี ดี สาม ดี ครับ ทรี ดี เกี่ยวกับปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอเคช่างมัน เอาลุงไปไหนรอผมด้วย ลุง เอา โดนตีครั้งเดียวตายเลย ตัวเฮียเต็มแล้วน่ะ เอา ที เอ็น ที ใครวะ แล้วเจอ ที เอ็น ที นะครับ อยู่เป็นกระตักเลย อะไรมึงไอ้สัส อะไร โอ้ไม่กล้าดิ อะไร กล้ากูเปล่ากล้าป่ะไอ้สัส กล้าไหมว้าย กระจอกว่ะโอ้ ไม่ไม่กล้า ไปดีกว่านะ ตกไปมันจะมีตัวเหี้ยมางับกู เรื่องนี้เราต้องพิสูจน์นะครับ พิสูจน์ เราจะ ตกไปริมอยู่นะ ตอนนี้เราออกห่างจากบ้านไกลมากแล้วไปกลับบ้านดีกว่า โฮม โฮมจ่าพี่มาแล้วโฮม อืม โอเค โฮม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  โฮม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  โฮมโฮมโฮม ต้องรีบปั่นไปแล้ว ปั่นจักรยาน กระโดดเอ้ยเอ้ยเริ่มมืดแล้ว no กูยังไม่ถึง home เลย home home ดูเลย home ถ้าเกิดมืดแล้วเราอยู่ตรงนี้นี่ชิบหายนะครับ ไหนว่าบ้านกู เฮ้ยเร็ว เร็วจะมืดแล้ว no no what the fuck โอ้ โอ้ เฮ้ยกับตกเหรอเฮ้ยเดี๋ยวมืดแล้วเส้นทาง เส้นทางอยู่หน้าเร็วเร็วมีตัวเฮี้ยนมาครับอีก โอ้เสียว ไฟ ไฟ yeah bitch นี่กูมาถึงบ้านที่หนึ่ง เนี่ยครับมันก็หมดพอดีเลย ได้ทุ่งข้าวสาลีมา ได้มาประมาณสามอันนะครับ ครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ ถ้าเกิดคุณอยากจะรู้ว่าผมรอดไปได้นานแค่ไหนก็อย่าลืมมา กด subscribe ผมแล้วกันแน่นะครับฝากกดสมัครรับข้อมูลด้วยนะครับคุณอยู่รอดถึง แล้วคุณจะรู้ว่าผมจะอยู่รอดถึงพรุ่งนี้หรือเปล่า นะครับ โอเค มันก็ใกล้มืดแล้ว เราจะ